สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับที่จุดกางเต็นท์ที่เกาะช้างครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ตรงนี้สามารถกางเต็นท์ได้ นี่ครับ พอดีผมก็มาถึงกันแล้ววันนี้ก็ประมาณเดือนกันยาครับ วันที่สิบกว่าๆเนี่ยจำวันที่ไม่ได้สิบสองกันยา ไม่ใช่สอง สิบสองนี่วันที่สิบกันยาครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาสามารถกางเต็นท์ได้ครับเขาเก็บหัว หัวละหกสิบบาทครับ นี่ดูวิวให้ดูคุณ วิวขนาดนี้หกสิบบาทเองมีห้องน้ำให้อาบด้วย ด้านหลังตรงนั้นจะมีห้องอาบน้ำผมก็ไปอาบมาแล้วเมื่อกี้ไปเล่นน้ำทะเลมา นี่ครับมันจะมีห้องน้ำอยู่ทางนู้นทางด้านหลัง มีน้ำจืดให้อาบตรงไฟนู่นนะครับ ซูมให้ดู นู่นครับตรงไฟตรงนู้นแหละมันจะมีห้องอาบน้ำจืดอยู่ ส่วนบริเวณตรงนี้ครับพื้นที่เขาทำมาดีมากเลยครับ <coughs> พื้นที่มันจะเป็นหญ้าเหมือน หญ้าหญ้าที่เขาเอาไว้ปลูกครับหญ้าสนามฟุตบอลอะไรพวกเนี้ย หรือว่าเราถ้าเราไม่อยากกางเต็นท์เขาก็มีบ้านเช่าให้ด้วย หลังละสามร้อยครับผมถามแล้ว นี่จะให้ดูวิวเป็นไง จุดกางเต็นท์เกาะช้างครับให้ดูวิวซะก่อนพวกพวกผมมันขับมอเตอร์ไซค์มาเที่ยวกัน เออเห็นไหม ก็กางเต็นท์กันเนี่ย มากี่คนก็ได้เขาคิดเป็นหัวครับหัวละหกสิบเดี๋ยวพาไปดูทะเลกันบ้าง เมื่อกี้ผมลงไปเล่นน้ำทะเลมาแล้ว นี่ครับ เขาก็มีการปลูกต้นไม้ปลูกมะพร้าวอะไรของเขาริมทะเลสวยงามมากแต่ตรงนี้ตรงตรงทะเลข้อเสียของมันผมว่ามัน มันเป็นหินครับมันไม่เป็นทรายแค่นั้นแหละ เนี่ยครับตรงเนี้ย ผมลงไปเล่นมันจะเจ็บตีนหน่อย ก็ลงไปเล่นได้ครับไม่น้ำไม่ลึก น้ำไม่ลึกแต่ไม่มีห่วงยางให้เช่า นี่ก็จะเป็นชายหาดนะครับ เนี่ยที่เกาะช้างชายหาด ก็จะมีกิ่งไม้อยู่อันหนึ่งเอาไว้ปีนเล่นได้อยู่ นี่ ตรงนู้นจุดนู้นก็มันจะมีเอารถยนต์มาได้ครับรถยนต์เขาก็มาจอดถึงชายหาดได้เลย ก็มากางเต็นท์ได้เหมือนกัน ก็เขาจะมีอุปกรณ์ให้เช่าอยู่ พวกอุปกรณ์แคมปิ้งครับพวกเตากระติกน้ำอะไรเขาก็มีให้เช่านะครับพวกผมมามอเตอร์ไซค์กัน ก็เลยไม่ได้พกพวกอุปกรณ์พวกนี้มาเขาก็มีให้เช่าเนี่ยอย่างเตา เตา เขาก็เช่า เช่าเอาสี่สิบบาทที่จริงข้อดีของมันคือตรงเนี้ยมันมีโลตัส มันอยู่หลังโลตัสครับเดินไปซื้อของกันง่ายมากเลยถ้าคุณอยู่ตรงนี้เห็นตึกขาวๆตรงนู้นอ่ะ ตรงตรงนั้นครับเป็นเป็นโลตัสเราสามารถเข้าไปซื้อของได้ซื้อเครื่องดื่มซื้ออะไรได้เพราะมันอยู่ใกล้โลตัสเลยเขาเรียกเขาก็เลยเรียกกันตรงนี้ว่าจุดกางเต็นท์หลัง หลังโลตัสที่เกาะช้าง นี่ให้ดูวิวอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้แหละ ให้ดูวิวก่อนที่จะกลับยังไง ช่วงตอนนี้ก็ประมาณเวลาก็ประมาณห้าโมงกว่าๆเกือบๆหกโมงครับพระอาทิตย์กำลังจะตกเลย วิวกำลังสวยเลยถ้าใครจะมาถ่าย portrait ถ่ายรูปอะไรเงี้ย สบายสวยงาม นี่ครับให้ดูวิวบรรยากาศรอบๆอีกทีแล้วกัน มือสั่นหน่อย